สวัสดีจ้า หนูคือ Black Fat มาแล้วจ้าค่ะ เรามาพูดในหัวข้อเรื่องงานศิลปะประเภทวิจิตรศิลป์กันต่อไปนะเจ้าคะ เรามาเริ่มรู้เรื่องงานวิจิตรศิลป์ทั้ง 9 แขนงกันเถอะ เริ่มต้นจากแขนงที่ 1 ก่อนเลย นั่นคือ งานจิตรกรรมนะเจ้าคะ ท่านจอห์น แคนาเดย์กูรูผู้โด่งดังบอกว่าจิตรกรรมคือการระบายชั้นของสีลงบนพื้นราบรองรับ เป็นการจัดรวมกันของรูปทรงและสีที่เกิดขึ้นจากการเตรียมการของศิลปินแต่ละคนในการเขียนภาพนั้น พจนานุกรรมไทยบอกว่าจิตรกรรมคือการสร้างงานทัศนศิลป์บนพื้นระนาบรองรับด้วยการลากป้ายขีดขูดวัสดุลงบนพื้นระนาบรองรับ สรุปก็คือ จิตรกรรมหมายถึงการวาดภาพระบายสีเป็นการถ่ายทอดความงามความรู้สึกลงบนพื้นระนาบสองมิติ โดยใช้เส้นรูปร่างรูปทรงสีแสงเงา สร้างสรรค์ให้เกิดภาพลวงตามีความตื้นลึกใกล้ไกลมองเห็นเป็นภาพสามมิติ เป็นไง เลิศไหมล่ะเจ้าคะ งานจิตรกรรมเนี่ยน่ะ